ครับจะลองคูโบต้า วี หนึ่งห้าศูนย์ห้า ครับล้างให้แล้วนะครับ สวยๆครับ เดิมๆครับ ไม่แกะไม่มีเปิด เราจะผ่านน้ำให้ทุกตัว เราจะไม่มีการลองดิบๆนะครับ เครื่องทางร้านเราสวยๆ เอาฟังเสียงเลย ขาวๆไป อ่า ไม่มีไหลครับ น้ำมันไม่หลวมเราเร่งครับ ขาวขาว โอเค เร่งครับ เร่งครับอ่าโอเค แล้ว เร่งลงเลยอ่า ไม่มีไอไม่มีหลวมนะครับเร่งอย่างนี้นะ โอเคครับไม่ไอไม่ดังไม่หลวม แจ๋วครับสุดยอดครับแจ๋วครับ